หนูหนูไปรอแม่อัตระเบียพง
ฮะ เราไม่อาจารย์ระวีนี่ มีข่าวส่วนแดงไว้เองอ่ะ
เฮ้ยยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท อุ้ยอ่ะยิ้มแบบรายการดิ ยิ้มแบบรายการ เออ เยี่ยม แม่แม่
อะไร
เพาะบอกว่าให้อาจารย์ระบีผ่านใหม่เบิ้งแกส่งมาใหม่
โอ้แม่มาจะไปบอกพ่อลูกแม่ใส่กางเกงก็สั่นขาแม่จะดำ
พ่อให้แม่ยี่สิบบาท
โอ้ยเคยคุ้มค่าดอกขาดำนุ่งเกงกระสันด้วย
เออร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งกันเอง
หนู หนูไปอัดไปหนูใส่เกงขายาว
ร้อยหนึ่งกันเองไป เอาเอากดไปกดไป เออ ดีเนาะดีเนาะเอกเอกเอก
เต็มยัง
ยังโอ้ผ่านใหม่ผ่านใหม่อีกอีกอีก
อย่า
ไปครับไปไป
อย่าคุ้มค่าเยอะยี่สิบบาท
แม่
โอ้
แม่ พ่อบอกว่า พ่อบอกว่า พ่อแม่ฟังหนูก่อน
ว่า
พ่อบอกว่า ให้มาหลอกแม่อาถ่ายเฉยๆไม่ได้มีค่าจงค่าจ้างอะไร
ดู
หลอกละ
พอหลอกเองได้ได้ยิ้มเลยนะ
คักมากสองคนนี่เนาะ